สวัสดีครับ อุปกรณ์ที่เห็นตัวนี้เป็น Switch Hub Tenda สำหรับใช้งานที่บ้านนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น SG105 นะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มาพร้อมประกัน 5 ปีนะครับ จาก Tenda ประเทศไทยสำหรับตัวนี้ผมซื้อมาใช้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ใช้ค่อนข้างดีเป็นสวิตช์อเนกประสงค์ทั่วไปนะครับ ความเร็วกิกะบิต ง่ายๆนะครับ ลองดูที่รุ่นตัวนี้เขาจะมีเขียนบอกเอาไว้นะครับ 5 พอร์ต 10/100/1000 Auto Negotiation Port นะครับ ตัว Auto Negotiation นี้ก็คือจะเป็นความเร็วเท่าไหร่ก็ได้ เขาจะคุยได้หมดนะครับ แล้วก็ MDI MDIX เนี่ยจะเป็นสาย cross หรือสายตรงก็ได้ เขาก็คุยได้หมดประมาณนี้นะครับ ยืนยันว่ารุ่นนี้ใช้งานได้ดี ผมซื้อมาใช้งานเป็นตัวที่ 2 นะครับ หน้าตาก็เล็กๆแบบนี้เลย ผมตั้งใจจะซื้อมาใช้เพิ่มเติมที่บ้านนี่แหละนะครับ กรณีที่เอาไว้เดินทั่วบ้านทดสอบการใช้งานของ NAS อะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับอะแดปเตอร์ที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ถือว่าดูค่อนข้างเล็กนะ เสียบไฟบ้านเป็น 2 ขาแบนนะครับสำหรับอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็ 100 ถึง 240 โวลต์ 0.3 แอมป์จ่ายออก 5 โวลต์ 0.6 แอมป์ ตัวที่เป็น output 5 โวลต์ 0.6 แอมป์เนี่ย เราสามารถใช้อะแดปเตอร์ทั่วไป 5 โวลต์ 1 แอมป์ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น power bank ก็ได้ เนี่ยผมจะซื้อมาใช้กับ power bank เพื่อพกพานะครับ ก็จะกลายเป็นว่าสวิตช์พกพาเราสามารถเอาไปทดสอบตรงไหนก็ได้ ย้ายระบบทดสอบ ย้าย NAS อะไรพวกนี้เราก็ใช้ power bank แทนนะครับ ตัวนี้ค่อนข้าง work เลย ผมทดสอบมาแล้วใช้มาแล้วที่บ้านนะครับ ตัวนี้อยู่ที่คอนโดก็จะเอามารีวิวให้ชมนี่แหละ ผมซื้อมาก็จะทำเป็นคลิปเอาไว้ให้ในหลายๆรูปแบบนะครับ เผื่อท่านต้องการสำหรับตัวนี้การใช้งานก็ง่ายมากนะครับ เราก็แค่เสียบตัวไฟแล้วก็เชื่อมต่อให้เขาเท่านั้นเอง มาดูตัวอุปกรณ์ใกล้ๆนะครับ อุปกรณ์ก็ล้นๆแบบนี้เลย ด้านหน้าจะมีไฟ power แล้วก็ไฟพอร์ตแลน1 2 3 4 5 มี Tenda อยู่ตรงนี้ ข้างบนอากาศไม่ผ่านนะครับ เป็นแค่ลายเฉยๆนะครับ ตรงนี้ สักๆนิดนึง ด้านข้างอากาศเข้าออกได้ส่องทะลุอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้แหละที่เอาไว้ระบายความร้อน ด้านหลังเป็นพอร์ต ไล่จากเบอร์ 5 4 3 2 1 นะครับ เบอร์ 1 จะอยู่ขวานะ แต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าตัวสวิตช์ตรงนี้ไม่ได้ยึดที่พอร์ต เราสามารถเสียบพอร์ตไหนก็ได้ เป็นแค่ตัวเชื่อมสายเท่านั้นเอง สายมาจากข้างผนังหรือมาจากที่อื่น เสียบพอร์ตไหนก็แล้วแต่ แล้วก็ต่ออีก 4 พอร์ตออกไปยังอุปกรณ์ต่างๆนะครับ หมายความว่ามา 1 ออก 4 ทั้งหมดมี 5 นะครับ มา 1 ออก 4 นะครับ สามารถที่จะแขวนได้ มีที่แขวนน็อตอยู่ตรงนี้ เหมาะกับออฟฟิศขนาดเล็กนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการตัว Switch Hub ความเร็ว 1 กิก เอาไปใช้ในออฟฟิศเล็กก็ได้นะครับ มีทั้งรุ่น 5 พอร์ต ทั้งรุ่น 8 พอร์ต ตัวนี้ประกัน 5 ปี เขามีวอยให้ด้วยนะครับ มีโลโก้ มีข้อมูลอยู่ด้านล่าง ใช้งานค่อนข้างทนช่องเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ผมมี 2 วิธี ผมใช้อะแดปเตอร์ไฟบ้านตัวนี้ก็ได้เสียบเข้าไปตรงนี้ หรือคุณจะใช้ตัวสายที่แปลงจาก USB-A ตัวนี้เป็นแจ็ค 5.5 มิลแบบนี้ก็ได้นะครับ คุณสามารถเอามาเสียบเข้าไปตรงนี้แล้วก็ใช้ไฟจาก USB-A แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่คุณต้องดูนิดนึงนะครับ ดูนิดนึงว่าตัวฮับตัวเนี้ยเขาใช้พอร์ตขนาดไหนนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะขาใหญ่กว่านิดนึง คุณจะต้องซื้อตรงรุ่นนะ ผมยังไม่ได้ซื้อเส้นนั้นมานะครับ ถ้าเทียบกันดูทางขวาที่เป็นอะแดปเตอร์ของ Tenda จะรูใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นรูกลางเนี่ย 2.1 นะครับ แต่ว่าตัวนี้น่าจะไม่ใช่ 2.1 อาจจะต้องวัดแล้วก็ซื้อเทียบอีกทีหนึ่งมีหลายขนาดนะครับ คุณสามารถเสียบออกจาก power bank แบบนี้ แล้วมาจ่ายให้กับ Tenda ตัวนี้ได้เลย ไฟ 5 โวลต์เท่ากันนะครับ ไม่มีปัญหาสามารถใช้งานได้ ผมทดสอบมาแล้วกับอีกที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ง่ายๆครับ ผมทดสอบมาแล้ว ใช้งานได้ดีนะครับ ใช้ได้ทนนาน แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ร้อนด้วยนะครับ ยืนยันด้วยการใช้งาน ผมใช้จุดนี้มาก็น่าจะ 2 ปีแล้วครับ ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาไม่ร้อนด้วย ใช้กับ NVR เนี่ยครับ ตัวนี้ NVR บันทึกอยู่ แล้วก็ต่อไปยังกล้องต่างๆ ต่อไปยังเราเตอร์นะครับ ใช้งานสบายๆ ไม่เคยแฮงก์ตั้งแต่เสียบใช้งานพ่วงแบบนี้มา ต่อกับคอม Copy Data ใช้งานยาวๆครับ ยืนยันด้วยการใช้งานจริงจากผมเองนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ ก็โอเคใช้งานได้ดีนะครับ ไฟจะเป็นแบบนี้ ถือว่าเป็นไฟสีเขียวใช้งานได้เรื่อยๆนะครับ เปิดทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนก็ได้ หลังจากที่เปลี่ยนมาเป็นฮาร์ดดิสก์ภายในนะครับ ซึ่งภายในเป็น solid state นะครับ เขาก็จะไม่อั้นที่ฮาร์ดดิสก์ความเร็วในการส่งผ่าน Tenda นะครับ จะอยู่ประมาณ 115 เมกะไบต์นะครับ 115 เมกะไบต์ก็ลองคูณ 8 ดูนะครับ 111 ประมาณ 115 นะครับ เมื่อสักครู่ก็คือลองคูณ 8 ดูก็ประมาณ 900 เมกะบิตนะครับ ก็เกือบ 1 กิกแล้วนะ สุดๆเลยนะครับ ก็ยืนยันว่าได้ผลดีนะครับ จากการ Copy มาใช้เวลาแป๊บเดียวความเร็วเกือบเต็ม100นะครับ เต็ม 100% นะ จากความเร็ว 1 กิกได้ 920 ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว ใช้งานทนๆได้สบายๆนะครับ ผมมีการใช้งานร่วมกับระบบต่างๆ หลายระบบ ระบบกล้องด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นกล้อง แล้วก็มี Synology Router ด้วย มีกล้องหลายๆตัวต่อไปยัง Router ต่อไปยัง NAS นะครับ ใช้งานได้ยาวๆ ไม่แฮงก์แต่ก็โหลดในการ Copy เขาก็จะมีตกนิดหน่อยจาก 1,000 ก็ตกมาประมาณ 890 900 แถวๆเนี้ยครับ ไม่ได้เต็ม 100% แต่ก็ 90% ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามหรืออยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือต้องการสินค้าก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้ หรือถ้าเกิดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอย่างอื่นก็สามารถทักมาคุยกันได้ทาง Facebook Chat นะครับ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป เดี๋ยวจะรีบมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ